อ่ะดิ
<laughs> นั่น <laughs> กดปุ๊บแม่งหัวบินขึ้นนู่นเลย มาเด้ มาเลย
เย้
ดูด้วยใครนำมาดูด้วย พี่อยู่เฉยๆก็ได้นะ พี่อยู่เฉยๆก็ได้นะที่จริงอะ อืม <laughs> พี่คาดมานอืม
โอ้ย อุ้ยน่ะ
เป็นไงล่ะ
ห้ามใช้พลังแด้
เอ้ยไม่ได้เดเอาสิบสองวิสิบสองวิสิบสองวิ
ตาหน้าห้ามใช้พลัง
เฮ้ย อะไรเฮ้ย ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกน้องไม่ทันหรอก
อ่อนให้ อ่อนให้ อยากเล่นหมดอื่นอ่ะ
ไม่ต้องหมดนี้ก่อน โอ้
ชนะครับ
ผมนะครับ
ผมเป็นสีน้ำเงิน
<laughs> ผมนะครับ
ชนะครับ
เออ เอ็ม วี พี
โอ้ได้เพชร
คืออะไรก็ไม่รู้อะสองในสามด้วยปะอะไร
ผมชนะผมชนะผมชนะ
มา
เดี๋ยวเอาให้แมวกินแม่งอะ โอ้โอ้ชีส
มันจะฆ่ายังไงวะเนี่ย เด้มาดิ อืม อื้อหือ น่าเป็นไงล่ะน้ำแข็งก็วาร์ปได้ เฮ้ยหนีตั้งง
เฮ้ยขี้โกง ไป
โห โห
เออตบหัวแล้ววิ่งหนี อะไรวะ
อืม
นี่ น้ำหนึ่งคะแนนครับ
ทำไมครับเนี่ย ไม่
โอ้ยตบหัวแล้ววิ่งหนีดีกว่า
อะไรอะ เฮ้ย กระตุก
โอ้ย
กระตุก เอ้ย โอ้โห
คะแนนฟรี
อะไรวะ กระตุกอ่ะ เอ้ย ไม่ ไม่
เออ
โอ้โหผมนี่อึ้งไปเลยครับ
ผมนี่ได้ค่ะอะ
อืม ดีดดีด
โอ้พลังขึ้นเต่าโอ้ พลังขึ้นเต่าแม่งเกรียนอะ
ขึ้นเต่าด้วยนะพลังขึ้นเต่าด้วยนะ เฮ้ยเหี้ยนำเลยนี่หว่า
ตบหัวแล้ววิ่งหนี
เอ้ยอ้าวเสมอครับ
โอ้ยเสมอ
<laughs> ไม่ได้แดกครับ
โอ้ my god
โอ้ my god
ผมชนะ
มัว
โอ้ เอ็ม พีเนี่ย
เออ พี่เป็นพี่นำอยู่ไงยังนำอยู่ ผมนี่นำเลยครับ ตาแล้ววะ
ผมนี่เสมอเลย
ผมนี่เดินตกน้ำเลยครับ
อะไร ทำไรอ่ะ เฮ้ย What the hell What
โอ้
อุ้ย หรือจะไฟกับพลังผม
อืมคือตัวหัวขึ้นไปโอ้ หืม ลบลบลบเอ้ยเกือบ
เกลียดพลังขึ้นเต่า
เออ
ตายเอ้ย
เออให้ตกน้ำหรอไม่ได้แดก
อันเนี้ย
เออ โธ่ เฮ้ยนำเยอะมาแล้วเนี่ยนำ
<laughs> มาจื๊บปึ๊บมันเป็นล็อกหลบ
โอ้ย มัน <laughs> ล็อกหลบอะไรล็อกหลบอะไรโอ้
What the
เฮ้ยพี่นำแล้วน้องพี่นำแล้วนะ
ไอ้ โหเยอะมาก
ไม่ต้องพูดเลย
<laughs>
เออเออ อืมอืมโห
อะไรวะ เออเฮ้ย
เออ
อะไรวะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเอ้ยอย่าหลบ
แอะ
โอ้เป็นไงล่ะบวกยี่สิบเลยอะ
โอ้อะไรวะ
คะแนนมันต่างกันแล้วไอ้น้อง ต่างกันแล้ว ต่างกันแล้วไอ้น้อง อืมปั๊มโอ้ อืมเป็นไงล่ะ อ้าย อ้าย
อ่อนให้
อย่าเรียกว่าอ่อน
ไม่เอาหมัดแล้วอ่ะ
อย่าเรียกว่าอ่อนให้ดีกว่า
ไม่เอาหมัดแล้วอ่ะ
เราจบแค่นี้ก่อนคลิปนี้ บาย
บานแจ้